ประกาศผลไปเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับรางวัลของวงการบันเทิงระดับโลกอย่าง Academy Awards 2017 หรือ Oscar ครั้งที่ 89 ที่มีทั้งเป็นไปตามคาดและพลิกโผแบบวินาทีสุดท้ายก็มีเช่นกัน
Not a joke.
อย่าง Talk of the Town ยาวข้ามปีแน่นอนก็ต้องสาขารางวัลบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ซึ่งตกเป็นของ Moonlight ที่เกือบจะไม่ได้รับรางวัลนี้เนื่องจากมีการประกาศผลผิดไปอย่างที่ทราบกัน และ Moonlight ยังรับอีก 2 รางวัลคือนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมโดยมาเฮอร์ชาลาอาลี และรางวัลบทภาพยนตร์ดัดแปลงยอดเยี่ยม ซึ่งคว้ารางวัลมากเป็นอันดับที่ 2ด้านรางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมเป็นของวิโอลาเดวิสจากภาพยนตร์ Fences ซึ่งถือเป็นชัยชนะหลังเคยถูกเสนอชื่อมาแล้ว 2 ครั้ง ก่อนจะเป็นรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ซึ่งตกเป็นของเคซี่ แอฟเฟล็กขึ้นรับรางวัลจากภาพยนตร์เรื่อง Manchester by the Sea ส่วนรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมก็คงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเอมมาสโตนจาก La La Land และ La La Land ก็คว้ารางวัลสูงที่สุดใน Academy Award ครั้งที่ 89 นี้ด้วยทั้งเดเมียนเชเซลในรางวัลผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ซึ่งถือเป็นครั้งที่ 2 บนเวทีนี้ของเขา รางวัลดนตรีประกอบยอดเยี่ยม รางวัลเพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยม รางวัลกำกับภาพยอดเยี่ยม และรางวัลออกแบบงานสร้างยอดเยี่ยม รวมแล้ว 6 รางวัลจากที่เข้าชิงทั้งหมด 14 รางวัล มากที่สุดในประวัติศาสตร์ร่วมกับไททานิกและ All About Eve แต่ก็ไม่สามารถไต่สถิติรับรางวัลมากที่สุดถึง 11 รางวัลได้อย่างไททานิก มาดูด้านองค์ประกอบศิลป์ต่างๆ บ้าง รางวัลแต่งหน้าและทำผมยอดเยี่ยมตกเป็นของ Suicide Squad รางวัลเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยมคือ Fantastic Beasts รางวัลตัดต่อเสียงยอดเยี่ยมคือ Arrival รางวัลผสมเสียงยอดเยี่ยมคือ Hacksaw Ridge ซึ่งคว้าไปอีกหนึ่งรางวัลคือตัดต่อภาพยอดเยี่ยม ส่วนเทคนิคภาพพิเศษยอดเยี่ยมเป็นของ The Jungle Book แอนิเมชันยอดเยี่ยมปีนี้ตกเป็นของซูโทเปีย ภาพยนตร์สารคดียอดเยี่ยมแน่นอนว่า OJ Made in America ได้รับรางวัลนี้ไปครอง สุดท้ายคือรางวัลภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยมเป็นไปตามคาด กับตัวเก่งที่มาแรงจากประเทศอิหร่าน อย่าง The Salesman จากฝีมือการกำกับของอัสกาฟาฮาดี ซึ่งเป็นการประกาศชื่อผู้ชนะในสาขานี้ของเขาเป็นครั้งที่
I will be reading a statement by Mr.
2 หลังเคยได้รับจากเรื่อง
Farhadi.
A Separation ในปี
Between us and others,
2012 มาแล้ว แต่น่าเสียดายที่
an empathy which we need today more than ever.
ครั้งนี้เหตุผลระดับชาติ ไม่สามารถทำให้ เขาขึ้นมารับรางวัลได้ด้วยตัวเอง
Thank you on behalf of Mr. Farhadi. Thank you.